สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนแซ่บอีกแล้วพี่น้องแซ่บอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องโอ้ยออมเนื้อพี่น้อง ใส่ผักกาดบานผมผักกาดดอกผักกวางตุ้งพี่น้องใส่ผักซี่แล้วโอ้ยบังสดพี่น้อง ใส่เพียพี่น้องหอมหอม อืม หอมขมพี่น้องใส่ดีนะอืม อืม มีผักพี่น้องมาเนี่ยออมเขาใส่ผักไปแล้วพี่น้องอืมเบิ่ง ใส่พริกหั่นเอามาเนี่ย มันไงพี่น้องจำเลิกๆอืม แซ่บขนาดพี่น้อง ได้ผ่านมาเห็นคลิปนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้เบิ่มกินแซ่บด้วยครับพี่น้องนะครับ ขอตรวจขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ผู้บ่จะกินเนื้อเด้อพี่น้องเด้อสู่คนที่บ่กินเนื้อโอ้ยเนื้องัวครับ อืม เนื้อสามมือติดพี่น้อง สามมือสี่มือ อืม ฝนตกพี่น้องอืม อืมนะครับ อากาศดอกหอมๆพี่น้อง เดี๋ยวสูตรบ่าวตังเลยพี่น้องอืม เนื้อโลเดียวได้หาเนื้อซื้อเนื้อมาได้ห้าสิบคลิปแล้วว่าผมก็ได้ประมาณ ห้าหกคลิปแล้วพี่น้อง จุแน่ออมแน่ ก้อยแน่พี่น้อง แกงมาเนี่ยครับออมครับ อืม อืม มันจะมาแห้งที่บ้าน จบคลิปบ่เนาะ อืม ใต้ข้าพี่น้อง ว่าอยู่ มองเก้าพี่น้อง อืม อืม ได้อยู่ครับ เข้าหน้าหนาวพี่น้องยังมีฝนทิ้งทวน โอ้โหใส่ข้าวใหญ่พี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องกัน อืม โอ้ยมากเลยพี่น้อง เอ้าลืมไป ใส่ลูกโดดได้พี่น้องมึง คำสุดท้ายครับพี่น้อง ฝนตกแล้วครับต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง อืม ครับขอพี่น้องขอโทษขออภัยน้องหลายครับอืม อย่างไรมันก็ต้องฝากไว้ที่นี่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ